เดือดเลยนะบ่อนี้นะ ตอนนี้ผมว่าลงไปน่าจะโดนอ่ะ จัดไปพี่ โดนมาแล้วตัวนึง อุ้ย อุ้ยของจริงว่ะพี่ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบสี่ นะธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ลมแรงฮะลมตึงนะครับลมตึงมากๆด้วยนะทั้งตึงทั้งหนาวนะ ก็ อยากตกอ่ะแต่ว่าไปทะเลไม่ไหวนะก็เลยว่าเข้าบ่อดีกว่า วันนี้ก็มาที่เดิมนะบ่อมงคลนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาตามหากระพงนะ วันนี้ผมมาตามหาปลากดคังนะครับอ่ะ อยากได้ปลากดคังนะครับเอาไปเอาไปลวกจิ้มซะหน่อยนึง โดนยังพี่ เอ้ วันนั้นไปไหนหมดดวงวันนั้นไปไหนหมดอ่ะ <laughs> ก็ปลากดคังที่นี่นะ เขาก็ลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเลือกเวลาถ้ามาตอนช่วงเราเขาลงใกล้ๆนะ ก็มีโอกาสได้ตัวนะครับ แต่ก็แต่เขาก็ลงเป็นเกือบอาทิตย์แล้วแหละก็น่าจะโดนไปเยอะแล้วนะแต่ก็ลองมาตามๆดูเขาไม่รู้จะไปไหนนะครับเพราะว่า ลมแรงมากๆนะนี่ก็ลมนะ ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่ามันมีไม่มีลมนะแต่ก็เข้าบ่อก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับช่วงนี้นะ ส่วนปลากดคังนะส่วนมากมันจะกินหน้าดินนะครับเหยื่อที่เพศที่คนจะใช้กับปลากดคังก็ได้เป็นพวกแบบ vibration นะพวกสายๆกระดี่อะไรเงี้ยตัวตัวมีน้ำหนักน้ำหนักหน่อยนะ มันจะจะชอบอยู่น้ำหน้าดินกินหน้าดินนะครับ อืมเป็นไงล่ะพี่เป็นไง เอ้ย เฮ้ยใช่กดค้างก็เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลากกดกดนะ เฮ้ กระดี่พี่ แต่เคาะแรงๆหน่อยว่าไม่ใช่กดค้างครับพี่เบาเกิน ปลานิลหรือเปล่า โอ้กระพงโอ้โหเล็กเลยพี่ โอ้เล็กก็บ่อบางเองมั้งเนี่ย กระพงนะ ก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายวันนี้นะฮะ แต่ค่าเวลาเฉยๆก็จะเงาเงานะฮะไม่คึกคักนะตามอากาศนะฮะ ครับคือค่าเวลาครับคลิปก๊อกแก๊กครับ รอปีใหม่ฮะปีใหม่มี plan นะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ นอกจากว่าจะมีคลิป จับจับฉลากจับรายชื่อผู้โชคดีนะจาก อี พี ที่สามสิบนะครับ ก็ผมมีนะฮะมี plan นะครับไปตก กระพงนะฮะบอกไว้เลยว่าเป็นตกกระพงในฟาร์มนะ อ่าแบบปลาแบบซิงๆเลยนะปลาแบบไม่เคยโดนเลยนะ ซึ่งเป็นฟาร์มปิดนะฮะไม่ให้คนภายนอกเข้าไปนะแต่ว่ามีเส้นสายของพี่เสกนะครับจัดให้ครับก็เลยเดี๋ยวจะไปลองดูนะฮะเคยไปมาแล้วล่ะโหโคตรเดือดอะ กัดเหยื่ออะไรที่ไม่เคยโดนกัดนะเอาไปที่เนี่ยโดนแน่นอนเนี่ย โดนของดีฮะโดนของดี เหยื่อตัวเดียวในกล่องนะ ถ้าตัวนี้ขาดนี่ ไม่มีแล้วพี่กลับบ้านได้เลยใช่ไหม อะไรนะอะไรนะ กระพงกระพง อ๋อ จัด โอ้ยตัวไซส์สวยด้วย อืม เป็นนักเป็นนักบาสมาก่อนไหมเนี่ย โอ้กัดกระดีด้วย ก็นี้มี กรณีพิเศษนะฮะพอดีน้องเจ้าของบ่อนะ เขาให้ ไปตกปลาให้เขาหน่อยนะครับมีลูกค้าออเดอร์มานะแต่เป็นปลาใหญ่นะไซส์ห้าโลนะ <laughs> ไม่รู้ไหวไม่ไหวรับไปก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูจะโดนไหมจะไหวป่ะ อ่า ขึ้นรถเลยนะขึ้นรถ ไปเลยจะถึงแล้วนะ เอาสองตัวใช่ไหมครับ ผมจะใช้เป็นปลายางนะ น้องกระโดดยังเดือดเลยนะบ่อนี้นะเดี๋ยวนี้ผมว่าลงไปน่าจะโดนอ่ะ จัดไปพี่ ไปพันกันเองใครดูนะ นี่ไงอุ้ยกัดกัดกัดโฉบโฉบ โดนมาแล้วตัวนึง ออกซ้ายออกซ้าย ซ้ายห้านะซ้ายห้า อืม หนักเลยครับหนักเลยครับ ไม่ปลาหนักนะผมเนี่ย <laughs> ลอกคันมันเล็กเลยเอาหลุด อืม มา ย้ำอีกทีอ่ะย้ำย้ำ ออกยาวๆออกยาวๆห้าโลห้าโล ไม่กระโดด ในกรมเข้ารหัสไปทางนู้น ไปรหัสจริงด้วยไปรหัสแล้วเนี่ย อืม ยังไม่ก่อนยังไม่ก่อน มากมาก โอ้โหดู ดูพายน้ำดูพายน้ำ กดหน้าลอกไปนะไม่งั้น ออกจนเบรกหมดอะออกจนสายหมดอะ อ่าได้แล้ว อ่า โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย อ๋อเต็มปากเต็มปากเข้าร่องพอดี ไซส์ห้านะไซส์ห้า อีกตัวหนึ่งให้พิเศษนะฮะผมคนละตัวพอละห้าโลเข้าโควต้าแค่สองตัวละ เสร็จจัดมาพี่ นี่ไง อุ้ยแต่ประหลาดพี่หลุดเหรอ อยู่ไหม เอาอีกทีพี่อีกทีเดี๋ยวโดน ทั่วนี่ไงพี่ย้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อย เนี่ยมัน เนี่ยคันมันวัดไม่เข้าปากไง มันไม่แข็งพอไงปลาไซส์มันใหญ่ปากมันแข็งอ่ะ ยังย้ำพี่ย้ำสามสี่ทีนี้ผมยังย้ำสามสี่ทีเลย คันมันอ่อนคันมันอ่อน นี่ไง แล้วเป็นคันนะสิบยี่สิบปีเรียบร้อยไปแล้วงัดไปแล้วในป่านนี้ นี่คันอาจินะ ไปพี่ ตายอยู่พี่ตีไปตีไปตีไปเลย มาฮะ เอาพี่เล่นกันนี้เลยมา เอาดิ สู้เลยพี่ บังคับไว้เอ้เข้ารหัส เอานิ้วกดสปูนได้นะพี่ไม่เป็นไรขาดช่างมัน เสียของไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างเดียว นั่นแหละนั่นแหละพี่ ผมขวายกันหาเองบอก อืม size size monster ฮะ monster ห้าโลขึ้นไปจัดว่าเป็นเป็นบอสนะสำหรับปลากระพงนะ แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะมันยังไปได้อีกนะสิบยี่สิบโลนี่นะครับธรรมชาติ อืม ลมลม ลมแรงนะเสียงลมเข้าไมค์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ยเอาให้อยู่พี่เอาให้อยู่ ร้อยยอมไหมยอมไหม ยอมไหมโอ้มุมปากไม่หลุดแน่นอนเรียบร้อยฮะยอมแล้วนะเออ โอ้โหห้าโล หกไว้ตรงนี้หกเลยเหรออ้วนนะอ้วนมากเลยอ่ะ โอ้สวยอ่ะ ไป Happy New Year ตัวนี้ อันนี้นะฮะน้องน้องจะไปงาน Happy New Year นะครับ เรียบร้อยนะ ไซส์หนึ่งไซส์ตัวหนึ่งห้าโลตัวหนึ่งหกโลครับ ผลงานเราสองคนนะฮะในกรณีพิเศษครับของบ่อมงคลนะครับบ่อนี้ปกติเขาไม่เปิดให้ตกนะถ้าเปิดให้ตกนี่ผมบอกได้เลยว่า แพงแน่นอน ครับ ก็กลับเข้าสู่โหมดปกตินะ โหมดเงาเงาของเราต่อนะฮะ หมดเวลานะฮะ short time ครับ short time ครับ ไม่ได้ค้างคืนนะโอ้แต่สนุกครับปลาใหญ่เลยบอกได้เลย พี่พี่ว่าเมื่อกี้ทำไมเขาถึงเลือกเราอะพี่ ทำไมเขาถึงเลือกเราไปตกอะพี่เพราะเราเก่งป่ะ เพราะเราเราเก่งหรือเราใกล้ น่าจะใกล้เนาะเขาเลยมาเรียกใช่ไหม ถ้านั่งไกลเขาไม่มาเรียกหรอก พอดีเจอน้องเขานะฮะ เห็นน้องเขาได้กระพงสามตัวติดนะครับ ก็เลย ฮะขอซื้อฮะขอซื้อกลางอากาศเลยว่าน้องใช้เหยื่ออะไร ไปมาน้องเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะ เอ ซี ที นะครับ อ่า ก็เลยจัดไปฮะ ปล้นมาแล้วครับปล้นมาแล้วปล้นในมือคามือเลยนะ อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไร
อาร์มครับ
น้องอาร์มนะครับ อ๋อผมชื่อหน่อย อันนี้ อันนี้ใช้เป็นตัวไหน
อันนี้เป็นตัวลอย
ตัวลอยไม่
ตัวเอส พี ผมไม่มีแล้ว <laughs> ตัวลอยยังไม่กัดเลยครับ
ไม่กัดเลยอ่ะตัวลอย ไม่กัดตัวนี้ <laughs> โดนปล้นแล้ว อุ้ย อุ้ยของจริงว่ะพี่ เออแน่นอนเว้ยเหยื่อน้องเขานะ โอ้ อย่าขาดนะมีตัวเดียวด้วย โอ้เพิ่งซื้อน้องเข้ามาเมื่อกี้เลยนะ ไอ้กัดดีนักอ่ะซื้อเลย โอ้แน่นอนแน่นอนใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับมีรักแฟนเพลงนะครับ เหยื่อ เอ ซี ที นะแบรนด์คนไทยนะสนับสนุนกัน เจ๋งจริงนะ เพลินเลยทีนี้ล่ะ ถ้าอากาศแบบนี้นะ แล้วตัวนี้กัดนะโอ้ โดนโดนโดน โอ้ของเขาดีจริงนะ นั่งเหงาตั้งนานนะ เจอยี่ห้อนี้เข้าไปแล้วได้ตัวเลยนะครับ ซื้อกับเจ้าของเลยนะ พร้อมวิธีพร้อมพร้อมสอนการเคาะให้เรียบร้อย คุ้มครับ ไม่แพงเลยนะ ไอ้ยี่ห้อแพงๆไม่กัดนะวันนี้ เออ เด็ดจริง พี่เสก ไม่เป็นไรเลยแหละขอบคุณมากโอ้แน่นอน พี่ผมขายต่อห้าร้อยตัวเนี้ยมีตัวเดียวด้วยวันนี้น้องไม่มีแล้ว <laughs> น้องอาร์มเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อน
อ๋อกลับแล้วเหรอพี่
ครับขอบคุณมากๆนะที่แบ่งเหยื่อให้ขอบคุณครับครับยังไงเดี๋ยวติดต่อไปในในเพจ
ดีครับพี่สวัสดีครับ สั่งเพิ่มครับได้เลยครับ
<laughs> ได้ลูกค้าเพิ่มได้ลูกค้าเพิ่ม ก็วันนี้ก็เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> กลับบ้านละ โอ้วันนี้นึกว่าจะไม่ได้อะไรนะกับมาฟุกนะได้กระพงยักษ์ด้วยนะแล้วก็เจอของดีนะครับเหยื่อ เอ ซี ที ของน้องเขานะฮะ ตัวอื่นเงาๆเลยนะ <laughs> ของของตัวอื่นแพงของน้องเขาเยอะแต่แต่ไม่กัดนะของน้องนี่ราคาไม่แพงเลยนะ ยังไงเดี๋ยวผมลงเพจให้น้องเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะเผื่อจะได้มาช้อปปิ้งกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากวันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสิ้นปีนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูคลิปนะดูคลิป วันนี้แค่นี้กันบ๊ายบายครับบ๊ายบาย